ทุกคนลองกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ดูทุกคนภูเขาลูกนี้จะกลายเป็นลาวาหมดเลยลองกดไลค์ดูนี่ไงเป็นไงทุกคนที่นี่กลายเป็นลาวาหมดแล้วเพราะว่าทุกคนกดไลค์คลิปนี้ไงล่ะลองกดอีกรอบหนึ่งทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมไม่รู้ไปดูกันเลย
เซนครับ Official
โอ้ เสียงอะไรโคตรดังโอ้โหเฮ้ยคนจะหลับจะนอนเลยเฮ้ย เดี๋ยวนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนี่มันมนุษย์ลาวาเหรอวะเนี่ยโถเยอะมากเดี๋ยว นี่มันหัวหน้าลาวาเหรอทำไมมาใส่หมวกด้วยน่าจะเป็นหัวหน้าแหละเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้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 ยพวกแกเป็นใครเนี่ยออกจากหมู่บ้านฉันนะเว้ย
เอ้ยไอ้หนุ่มพอดีว่าคนของเราโดนจับตัวไปต้องการตัวด่วนเอามา
ฮะเดี๋ยวนะครับจับตัวหมายถึงยังไงฮะเนี่ย
คนในหมู่บ้านหลังนี้มีคนจับตัวลูกชายของฉันไป
ลูกชายของคุณเหรอครับผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวคนในบ้านนี้อาจจะเป็นคนดีไม่มีใครจับตัวไปหรอกครับ
หลักฐานเต็มตาเลยข้างหลังฉันเนี่ย
หลักฐานเต็มตาเฮ้ยเดี๋ยวที่ไหนวะเนี่ยนี่มันบ้านลุงปะตุ๊บนี่ลุงปะตุ๊บเฮ้ยทำไมบ้านลุงปะตุ๊บมันกลายเป็นแบบนี้วะเนี่ย ใครเรียกอย่างเงี้ยแม่งเรียกทั้งวันเลยว่าไงครับลุงหัวหน้า
นั่นแหละนี่แหละจับตัวไปแน่นอนเอาคืนมา
แล้วรู้ได้ไงครับเนี่ยว่า แล้วรู้ได้ไงครับว่าเป็นหมู่บ้านหลังนี้รู้ไงว่าเป็นประตูนี้ด้วย
ถ้า ช่างมันเอาเป็นว่ารู้แล้วกันน่ะไปเอาตัวลูกชายฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะทำลายหมู่บ้านนี้
ฮะ ใจเย็นดิวัยรุ่นโธ่โอเคเอางี้เดี๋ยวผมจะตามหา ลูกชายคุณให้คุณรู้จะทำลายบ้านนี้แล้วคนหายไปไหนหมดเนี่ย
ฉันจับตัวมาหมดแล้ว
โอ้ยรีบเกินวัยรุ่นโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเอาตัวมาให้ก็ได้ครับคุณจะทำอะไรหมู่บ้านนี้เข้าใจไหมเนี่ย
โอเค
โอเค ครับครับผม
ฉันให้ประมาณ1 ชั่วโมงถ้าไม่งั้นบ้านนี้ระเบิด
ก็ได้ครับอย่าเพิ่งทำลายนะครับ
ไป
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโถ่เอ้ยเฮ้ยแล้วประตูหลังนี้เราจะเปิดเป็นยังไงวะเนี่ยสนิมมันเขอะโอ้ยใช่สนิมนี่หว่านี่มันเป็นลาวาไม่ใช่สนิมเปิดยังไงวะเนี่ยอ่ะก็เปิดดูชุบ นี่ไงลาวาจริงด้วยโดนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมลาวาแบบนี้โดนได้วะเนี่ยปกติโดนแล้วมันต้องติดไฟแบบฮอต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 อย่างนี้ไม่ใช่หรอโดนได้เฉยเลยถือว่าดี ที่นี่โอ้โห ข้างล่างเป็นลาวาจริงด้วยเหมือนจะเป็นปลากลัวเอานี่ไงมันกันให้เรากันแม่เราโดดไปข้างล่างด้วยมันเป็นจุดกระโดดที่โคตรน่ากลัวโอ้โหได้โดดยังไงเนี่ยหัวติดด้วยโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินกระโดดได้หนึ่งสองสามอุ้ยผ่านอยู่ที่แปลว่าผ่านสวยงามอีกทีนึงสวยแล้วก็ชึบสวยงามสวยงามอุ้ยเราที่โดดเก่งโอ้ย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 ไฟเต็มตัวเลยโอ้โหโอ้ยร้อนร้อนร้อนต้องโดดใหม่ใช่ไหมเนี่ยชึบโอเคสวยงามชึบโอเคสวยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงเหมือนงูเลยใช่เสียงเหมือนงูเลย โดดต่อสวยงามโดดต่อสวยชึบอย่างนี้ถูกต้องตรงนี้เมื่อกี้เราติดหัวตรงไหนวะลืมละโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดโอ้ยโอ้ยโอเคเฮ้ยชึบโอเคโดดสวยสวยอยู่สวยที่แบบสวยอยู่ที่แปลว่าสวยใช่ไหมทุกคนชึบโดดหนึ่งสวยโดดสองสวยแล้วก็ชึบสวยงามสวยงามประตูชึบอย่างนี้ ต้องโดดไปข้างล่างไหมเนี่ยหรืออย่างงี้น่าจะอย่างงี้ถูกต้องละแบบเราถูกต้องสวยงามโหเรานี่โคตรฉลาด3 ล้านไอคิวจริงๆอ่ะไปไงต่อไปเนี่ยชิบหายแล้วเราไม่รู้ทางอ๋อนี่ไงสลามแล้วก็โดดไปทางนู้นใช่ไหมใช่ปะวะมันยังไงวะเนี่ยไม่รู้อ่ะช่างมันใช้ดวงแล้วกันนะโมพุทธยะนะโมพุทธยะสังโฆอโรวันตินเฮ้ยจึ๊บเดือดึงเอ้ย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 อ๋อหรือว่าถ้าเราโดดตรงบล็อกสลามเนี่ยแล้วโดดไปตรงนี้ใช่ไหมมันน่าโดดไม่ถึงแน่เลยเราต้องหาที่สูงกว่านี้คือนี่ไงประตูอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็โดดลงไปน่าจะสูงกว่าเดิมมันจะเด้งดึงขึ้นง่ายโอเคลองดูซ้ำ ดึงชึบนี่ไงโดดผ่านจริงด้วยทุกคนว้าว โดดไปข้างล่างเหรอต่อไปต้องไปทางนี้ไม่ใช่นั่นทางเก่านี่ว่าต้องโดดไปข้างล่างแน่เลยเนี่ยเห็นปะมีทางเดียวนี่ขอให้มีน้ำข้างล่างสาธุเฮ้ย อ๋อ มีน้ำจริงด้วยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยแมวกุจีเอาดาบดวนเอาดาบดวนเร็ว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 แมวกุจีมาดิฮ่ารู้จักคิโตะเปล่าคิโตะดาบเพชรอะมาดิไอตัวแมวกุจีเกเรเบิลทองมาแน่จริงก็เข้ามาเข้ามาดิไอแก่เข้ามามาดิมาดิมาดินี่ตบน้ำแปะมาดิมาดิเข้ามาดิแน่จริงก็เข้ามาเข้ามาดิเข้ามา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 ดิเข้ามาดินี่อ่ะนี่อ่ะคิดว่ากลัวเหรอคิดว่าเท่มากเหรอไอ้หนุ่มมานี่อ่ะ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 มาดิมาดิอุ้ยนี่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 แน่ฮ่าฮ่ากระจอกต้องหาปุ่มเพื่อไปต่อใช่ไหมเนี่ยหาปุ่มหาปุ่มที่นี่เดี๋ยว ตัวอะไรวะน่ะทองทอง มันคือบอสตัวที่เราต้องมีปุ่มให้แน่เลยอ่ะทุกคนใช่ปะ น่าจะมีปุ่มให้เราแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหว้าวว้าวอุ้ยหน้าตาน่ากลัวมากหน้าเหมือนเพื่อนผมเลยคนนึงนะฮะชื่อไออะไรเคียวโยเคียวโยอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยมาดิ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 มามาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็ตีเจ็บอยู่นะแต่ตีไม่เข้าครับผมเวฟบนทองมาดิมาดิมาดิโว้โว้โว้นี่ตายแล้ว ไหนอะ นี่ปุ่มตอบเลยนี่ไงได้แล้วได้แล้วสวยไปต่อเชิบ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 นี่ไงประตูต่อไปเชิบโอเคมันต้องเป็นประตูวาร์ปแน่เลย1 2 3ไหนวะเนี่ยไม่เห็นไปเลยเฮ้ยไปสักทีดิ เดี๋ยวเอ้านี่ตามใหม่เลยเนี่ยวาร์ปอุ้ยเสียงอะไรน่ากลัวมาก ปุ่มอะไรวะเนี่ย ลาวาโอ้ยมันเป็นคำถามเหรอมันต้องมีให้เลือกใช่ไหมเนี่ย ลาวากับน้ำชนกันจะทำให้กลายเป็นอะไรคนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับระหว่างกลายเป็นโกโก้คันกับกลายเป็นหินโอเคลาวากับน้ำชนกันจะกลายเป็นอะไร ทุกคนคิดว่าป้ายหนึ่งหรือป้ายสองครับทุกคนกลายเป็นโกโก้คันป้ายหนึ่งป้ายสองกลายเป็นหินคอมเมนต์ครับผมว่านะ กลายเป็นโก้คันลองได้ปะอย่าลองดูอ่ะเฮ้ย เฮ้ยปลอมเลยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ชัวร์มันต้องกลายเป็นหินแล้วแหละผมล้อเล่นเป็นงั้นแหละคำถามลาวากับไฟถ้าโดนอะไรเจ็บกว่ากันคนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับไฟกับลาวาเหรอลาวากับไฟทุกคนคิดว่าลาวากับไฟโดนอะไรเจ็บกว่ากันโดนอะไรเจ็บกว่ากันคิดก่อนนี่ลาวาเราโดนก็ไม่เป็นไรนี่หว่าไฟเหรอไฟก็มันกระจอกนะถ้าเป็นเรื่องจริงผมว่าน่าเป็นลาวาเว้ยต้องเป็นลาวาชัวร์เลยลาวาใช่ผ่านด้วยสวยงามต่อไปเป็นคำถามลาวาหาที่ไหนง่ายที่สุดคนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับหาในถ้ำกับข้างบน ข้างบนนี่หมายถึงพื้นหญ้าเหรอถ้าเราเกิดมาแล้วถ้าเราแบบสมมุติเราเกิดมาแล้ว ข้างบนมีเลยมันก็หาง่ายนะแต่ถ้าเป็นให้ดีนะในถ้ำง่ายสุดใช่ปะ ถูกต้องสวยงามวู้ฮู้ต่อไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยเฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ยเหมือนชุดลาวาเลยโคตรเท่ลองใส่ดิฮึบใส่แล้วโคตรหล่อมีดาบด้วยดาบไหนดีกว่าดาบนี้ดีกว่าดีไซน์โอ้โหดาบโคตรใหญ่โหไปต่อไปต่อไปต่อฮัลโหล ใครเป็นลูกลาวาบอกฉันหน่อยลูกลาวาโหลไอ้เอ้าเฮ้ยแกเป็นลูกลาวาปะเนี่ย
ฮ่าใช่ เฮ้ยฉันไม่ใช่ลูกเราอะ
เอาแล้วแกเป็นใคร
ฉันเป็นคนในหมู่บ้านยังไงล่ะ
เอ้าเฮ้ยหน้าตาของคุณเอ้ยแกชื่ออะไรนะ อะไรนะไอ้เคียวใหญ่เคียวโยเคียวเยเคียวยุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก เฮ้ยแกดูถูกชื่อฉันกันไปละ
เอาแกชื่ออะไรฉันลืมแล้ว
ฉันชื่อเคียวยะยังไงล่ะ
อ๋อเคียวยะใช่ฉันจำชื่อแกได้เฮ้ยแกพอจะเห็นลูกเอ้านั่นไงลูกเราอ่ะเอ้าเฮ้ยลูกเราอ่ะโยแกได้ไงอ่ะ
เออ ฮ่า แกว่าฉันจับมาแล้วยังไงล่ะ
เฮ้ยจับมาไม่ได้แกรู้ไหมเนี่ยว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะตายกันเพราะแกเนี่ยไปจับลูกลาวามาทำไม
มันฉันไม่สนเพราะฉันจะเอาไปขายแล้วจะเอาเงินมาอยู่คนเดียวยังไงล่ะ
ใครจะรับซื้อไม่มีหรอก
มีดูซี่ลาวาราคาดีเลยนะเว้ย
ช่วยหนูด้วยเฮ้ยปล่อยลาวาด้วย
เฮ้ย เงียบเงียบ
เฮ้ยถึงเวลาถ้าแกไม่ปล่อยฉันจะฆ่าแกเพราะถ้าฉันไม่ฆ่าแกมันก็ไม่ได้ปล่อยลาวาแล้วก็ทำให้หมู่บ้านพังด้วยเพราะแกเนี่ย
ก็มาดิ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 
เอาไอ้แกนี่มาดิไอ้คิวยา
เฮ้ยไปเลยรู้ตัวของฉัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกนี่แกซื้อมาจากไหนเนี่ยเอ้ย
ตลาดมืดเนี่ย
เอ้ยโอ้ยจะโดนลาวาโอ้ยแต่ชุดฉันมันกันลาวานี่หว่าโอ้ยตัวนี้ตีแรงเว้ยมาดิไอ้พวกกระจอกชุดฉันกันลาวาเว้ยไอ้กระจอกนี่อ่ะมาดิมาดิ
อ่า ไปเลยลูกสมุนฉันซื้อพวกแกมันราคาแพงไป
ขี้มาดิ มาซื้อมาหรอซื้อมาก็ตายหมดไงเจ้าเคียวยะถามไปแปะซื้อมาก็ตายหมดดิไอ้กระจอกถึงเวลาแกตายแล้วกระจอกมาดิฉันโอ้ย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 จะตาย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 โอ้ยแกนี่ดาบแรงจริงเลยฉันว่าก่อนนี้มันกระจอกจริงด้วยฉันจะเปลี่ยนก่อนแล้วใส่ก่อนเล็กดีกว่านี่ใส่ครึ่งนึงใส่ทีละครึ่งนี่ใส่ครึ่งนึงเป็นเกาะมาฉันถือขึ้นแล้วมาดิเป็นการฟิวชั่นเกาะงงกันดิการฟิวชั่นเกาะงงกันดิงงกันดิเออเออเออมาดิมาดิโอ้ย
แกเลยกระจอกเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่า เฮ้ย ดาบฉันติดไฟเลยนั่นแหละ
มันดาบกระจอกเหรอดาบกระจอกดาบกระจอกดาบกระจอก
แล้วดาบที่ซื้อมาจากตลาดมืด
ฉันกันไฟเว้ย
เอ้ย
ติดไฟไป
เอ้ยหลบหลบหลบ
ติดไฟไป เออเออเออ
ติดก่อนใช้กันไฟเหมือนกัน
นี่ใช้สองดาบเลยดีกว่านี่ใช้ไม่คิโตะใช้สองดาบเลยนี่
เฮ้ย คิดตัว
เออ
เอ้ย
มาดิอุ้ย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 จะตายตายแกทำอะไรทำไมฉันตี slow อย่างวะเนี่ย มาดิมาดิมาใช้ดาบนี่กันนี่สองดาบเลยสองดาบเลยนี่มาดิมาดิ
แกติดไฟยังไงล่ะ ลูกแกไม่ได้กันไฟนี่นะ
มาดิ ใช่เว้ยถ้าสองดาบรู้สึกเหมือนเช้าเว้ยใช้ดาบเดียวดีกว่านี่
เอ้ย เอ้ย
นี่
ไปลูกน้องฉัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แกนี่ มาดิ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 
ทางดู
มาดิเอออับดุลเลยมาดิไปไหนแล้วกระจอกอยู่ไหนโอ้ยนี่เหรอเนียนเนียนเหรอเนียนเหรอ
เจอแล้ว เอ้ย
เฮ้ยเจ้าหนูฉันกำลังมาช่วย
เอ้ยเอาหนูนะจะไปของฉันจะได้ไปขาย
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ ขายบ้าขายบออะไรไอ้แกเอาซะอืออุ้ยโอ้ยจะเหลือสามหัวใจฉันตายแล้วโอ้ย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 
เอ้ย เอ้ย แกระวังให้ดีนะแกเราตายนะ
โอ้ย แอบแอบแอบ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่มีแอปเปิลแล้วอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่มีเว้ยแต่ฉันจะฆ่าแกได้โอ้ยตายตายตายโอ้ยติดไฟอีก
เย้เย้เย้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ตายใจกันเอ้ย
มาดิมาดิมาดิ มาดิไปไหนจะหนีไปไหนกระจอก
เจ๊เจ๊นะเราคุยได้เราคุยได้
จะหนีไปไหนนี่แน่ตายแล้วเฮ้ยเจ้าหนูฉันมาช่วยแล้วเจ้าหนูโอ้ยโอ้ยฉันต้องขุดมือเอาพ่อแกเนี่ยให้ฉันมาตามเนี่ยถ้าแกไม่ออกไปนะหมู่บ้านฉันพังแน่มานี่ดูเดี๋ยวฉันอุ้มแกมาอุ้มแกมาเองอุ้ยอุ้มไม่ได้วะหนูอยู่นี่ดิฉันจะอุ้มแกอุ้มยังไงวะเนี่ย เอาอุ้มไม่ได้อีกเอาเป็นว่า แกเกาะหลังฉันมาได้ไหมเอ้ยเอานี่ไงอุ้มได้เฉยเลยไปน้องรักไปตามฉันมาเจ้าหนูไปเราไปเอาเจ้าหนูไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเจ้าหนูนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเจ้าหนูไอ้หนูไม่ว่าจะยังไงฉันจะพาแกหนีไปเจ้าหนูโอเคโอ้ยแต่ถ้ามีแกฉันโดดยากขึ้นเลยนะเจ้าหนู เอ้ยโอเคโดดยากไม่โดดยากยากไม่ยากก็ต้องโดดอะฉันต้องเอาแกไปส่งพ่อให้แกได้มันหมู่บ้านฉันจะระเบิดหมดเลยปึ๊บโอเคเจ้าหนูโอ้ยโดดยากจังวะชุบชุบโอเคเจ้าหนูเฮ้ยอยู่นิ่งๆไว้นะเจ้าหนู ชุบโอเคผ่านอยู่เฮ้ยเจ้าหนูฉันเหนื่อยจังเลยอะเราอยู่พักที่นี่สักแป๊บนึงได้ไหมเจ้าหนูสักแป๊บนึงได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลาวาเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนูหนีแล้วลาวากำลังมาลาวากำลังมาทุบเจ้าหนูเฮ้ยเจ้าหนูไปแล้วเจ้าหนูต้องออกจากนี่เฮ้ยชุบเฮ้ยเจ้าหนูลาวามันกำลังเริ่มมาแล้วโอ้ที่นี่จะเต็มไปด้วยลาวาไปแล้วหนีแล้วเฮ้ยหนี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 ไปแล้วเจ้าหนูไปแล้วเฮ้ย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 ลาวามันกำลังมาแล้วเจ้าหนูเห็นไหมน่ะเฮ้ยไปแล้วหนีแล้วเฮ้ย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 ไปเริ่มมาแล้วเจ้าหนูเฮ้ยหนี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 ขึ้นไปหนีขึ้นไปมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนเฮ้ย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 ลาวามันกำลังมามันกำลังมาแล้วโอ้ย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 ร้อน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 โอ้ยร้อนร้อนร้อนเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนครับผมเอาลูกคุณมาคืนแล้วเฮ้ยคุณพลทหารเฮ้ยพลทหารเฮ้ย อันนี้ใช่ลูกคุณไหมครับเนี่ย
เอ้ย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  เอ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยนี่เอาเฮ้ยเจ้าหนูไปไหนเนี่ยเอาเจ้าหนูหาย
เอ้ยเอ้ยนี่ไง
เอ้ยเอานี่ครับใช่ลูกคุณไหมเนี่ยคนเนี้ย
เอ้ยไหนเออเออไหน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 
นี่ครับนี่ครับ
เออเออใช่ลูกพ่อ
โอ้ยโอเคนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือจะปล่อยหมู่บ้านนี้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เออเออถ้าคราวหลังลูกฉันหายตัวไปอีกฉันจะไม่ระเบิดบ้านแก
อ๋อได้ครับเพราะงั้นปล่อยได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เออเออได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครกำลังตีกันนี่เสียง
เออไปก่อนละ
ผมก็ไปก่อนเลยครับโอ้ยโคตรเหนื่อยโคตรร้อนโคตรเศร้าโคตรเบลอโอ้ยในสุดก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้ว นอนดีกว่า